สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเด็กปี 2567 นะคะ ก็นำภาพเก่าๆของน้องขอบคุณนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รับชมค่ะ น้องมีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กนะคะ น้องอยากประกวด น้องอยากเป็นนางแบบ คุณแม่ก็ส่งเสริมน้องเรื่อยมาค่ะ อยากแต่งหญิงก็ให้แต่งนะคะ น้องชอบหาปลาค่ะ น้องเป็นเด็กน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ใครๆก็รักค่ะ ดูท่าจิกเท้านะคะ การเดินแบบแต่ละครั้งของนาง เดินทางกับคุณแม่ตลอด นางชอบแต่งตัวสวยๆ นางชอบเต้นบนเวทีค่ะ และนางก็ชอบออดอ้อนเมื่ออยากได้วิกผม กอดหอมเป็นเรื่องปกติของเราทั้งสองคนค่ะ และนางก็ได้ไปแข่งวิ่งกับคุณแม่นะคะ ก็ล่ารางวัลมาเยอะเหมือนกันนะคะ ปั่นจักรยานจากบ้านไปถึงแยกหูน้ำเต้านะคะศาลหลักเมืองนะคะ ปั่นจักรยานกับคุณแม่ค่ะ ไปเที่ยวที่เขาค้อ เก็บสตรอเบอรี่กับคุณแม่ และตอนนี้นางก็ได้ประกวดเวทีแรกของนางนะคะ นางงามกันเดินค่ะ คุณแม่ก็ support เต็มที่นะคะ เพื่อประสบการณ์ของลูก คุณแม่ก็สู้ๆค่ะ ควักกระเป๋าเองลงทุนเองค่ะ เป็นโอกาสดีที่นางได้ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับนางงามเดินสายทั่วประเทศค่ะ นางน่ารักที่สุด